มีประเด็นหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากคุณผู้ชมคะมีคุณครูท่านหนึ่งชื่อครูเจนนะก็มาโพสต์คลิปเป็นจดหมายลาออกบอกว่าลาออกเพราะว่าไปรับจ็อบร้องเพลงแล้วผิดจรรยาบรรณครูโดนบีบให้ออกเธอก็เลยตัดสินใจลาออกโอ้โหนี่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากคุณผู้ชมว่าอ้าว ร้องเพลงผิดตรงไหนนะคะะดูใน TikTok อันนี้ก่อนที่ครูเจนเขาโพสต์นะคะโดยบอกว่าครูรับงานเสริมร้องเพลงผิดตรงไหนเป็นครูห้ามร้องเพลงงานนอกห้ามร้องเพลงกลางคืนอย่างนั้นหรือโดนบีบจนปวดสมองมากตอนนี้ลาออกจากการเป็นครูอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็มีโพสต์ อีกหลายคลิปมาคุณผู้ชมคะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบางคนก็บอกว่า อีกคนร้องเพลงแต่ได้เป็นผู้กอง บางคนก็บอกว่าเอาส่วนตัวว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะครูเนี่ยในเวลาราชการเราก็เต็มที่นอกเวลาราชการมันเป็นรายได้เสริม ก็เป็นกำลังใจให้นะคะหลายคนก็มีการคอมเมนต์แบบนี้และคุณครูก็เคยโพสต์คลิปตอนที่คุณครูร้องเพลง
ครับ
เธอเป็นสาวสงขลาสาวใต้หน้าคมสวยนะเวลาไปร้องเพลงนี่ก็จะมีภาพลักษณ์แบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันลองฟังเสียงด้วยค่ะ
อืม
เออนี่บางช่วงบางตอนนะคะตอนที่คุณครูไปรับจ็อบนอกเวลาที่เป็นคุณครูนะคะก็เป็นนักร้อง นี่ก็โพสต์ภาพโพสต์อะไรแบบนี้โพสต์คลิปหลายๆครั้งแน่นอนว่าช่วงนี้มันมีกระแสข่าวอยู่นะคุณผู้ชมเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรของตำรวจหญิงนายหนึ่งนะคะแล้วก็มีการโพสต์คลิป ตอนที่ไปร้องเพลงตอนในเวลาส่วนตัวก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมอีกคนก็ได้อะอีกคนก็เป็นข้าราชการเหมือนกันนอกเวลาราชการก็สามารถมีชีวิตส่วนตัวได้ ไปทะเลใส่ชุด ใส่ชุดว่ายน้ำก็ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยในช่วงเวลาส่วนตัวแล้วทำไมทีคุณครูนอกเวลาที่จะเป็นครูถึงทำไม่ได้แล้วโดนบีบให้ลาออกว่าแบบนี้นะคะก็มีการโยงกันเกิดขึ้นซึ่งไอ้ส่วนของตำรวจหญิงอันนั้นเราก็มีทางพลตำรวจโทอาชยนไกรทองชี้แจงไปแล้วนะนะว่าก็เขาก็ลาไปก็ใช้สิทธิ์ในการลาไปทำภารกิจส่วนตัวไปทีนี้เรื่องมันก็ไปถึงทางรองผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาของครูเจนนะคะนักข่าวก็ไปคุยปรากฏว่าทางรองผอ.เนี่ยบอกว่าทางสถาบันไม่ได้บีบบังคับให้ลาออกนะแต่ครูเจนเนี่ยอาจจะออกเพราะปัญหาสุขภาพก็เลยตัดสินใจเองครูเจนเอาจริงๆเนี่ยทำงานมาปีกว่าๆในตำแหน่งลูกจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการที่ผ่านมาก็ขาดลามาสายบ่อย แล้วไอ้ตอนขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยเรื่องการแต่งกายมันก็ดูไม่เหมาะสมต่อวิชาชีพ ซึ่งทางสถาบันก็มีการตักเตือนไปแล้วหลายครั้งด้วยความห่วงใยนะเพราะกังวลต่อภาพลักษณ์วิชาชีพไอ้ประเด็นการรับงานเสริมร้องเพลงเนี่ยสถาบันไม่เคยห้ามหรอกไม่เคยตำหนิด้วยเพราะครูหลายคนนักเรียนหลายคนเขาก็ร้องเพลงเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ร้องเพลงประกวดนี่ทางรองผอ.ก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ เรื่องนี้อย่างที่บอกมันเป็นประเด็นดราม่าทางคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลก็เลยมาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Twitter โดยบอกว่าการรับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารเป็นอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมายใดๆผมขอแนะนำด้วยความปรารถนาดีว่าผู้อำนวยการควรระงับการให้ออกโดยทันทีเพราะหากครูไปแจ้งความมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับผู้อำนวยการแล้วทีนี้จะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ คุณวิโรจน์ก็ทวีตถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
นะคะ
นี่นะครับ
ว่าไงล่ะ ช่วงเวลาส่วนตัวทำได้หรือไม่
นอกเวลาราชการ
นอกเวลาราชการไปไปร้องเพลง
อืม จริงๆครูก็มี เอ่อ คือครูเนี่ยต้อง ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง วันก่อนเนี่ยผมเห็นมี อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับครูท่านนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนที่ครูท่านนี้สังกัด อันนี้ผมพูดเรื่องอื่นละ ผมเห็นมีประกาศรับสมัครครูอัตราจ้างอะนะครับ อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่แถวอำเภอปายอะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนอะ
อืม
แล้วรับวุฒิปริญญาตรีนะพี่แป๊ะน้องหยก
ค่ะ
เชื่อป่ะ เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่รู้ป่ะ
ห้าพันกว่า
ห้าพันกว่า
ครับ
ใช่
เฮ้ย มันยังมีอย่างนี้อีกเหรอ
ก็โอ้
อัตราจ้าง
เหรอ
ไม่ใช่งบของทางภาครัฐ
อืม
อาจจะเป็นงบของชาวบ้านแชร์กันมา
ครับ
ห้าพันกว่าบาท
อ๋อ
ครับ
จบปริญญาตรี
ใช่ครับ
อืม
จบวุฒิครูก็ได้ไม่วุฒิครูก็ได้
เหรอ
อำเภอปายก็อยู่นู่นแม่ฮ่องสอนอ่ะเอออาจจะขาดแคลนหน่อย
ใช่ใช่ เออ
แต่ว่าหลายจังหวัดก็มีนะครับประกาศรับสมัครเนี่ยครูอัตราจ้าง
อืม
ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันแปดร้อย ประมาณนี้
มีอีกที่หนึ่ง มีอีกที่หนึ่ง เข้าใจว่าอยู่เพชรบุรีหรือราชบุรีเนี่ย เจ็ดพัน
อ่ามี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 ครับประมาณนี้มีมีหลายที่
เจ็ดพัน นะกำลังจะบอกว่าเนี่ย คือคุณครูหลายท่านเนี่ย เอ่อ ทำอาชีพครูเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องของรายได้ แล้วก็ครูเนี่ยเป็นหนี้เยอะมากนะ มีหนี้สินเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
คือครูเป็นบุคลากรที่สำคัญในกลไกของสังคมนะฮะ
อืม
มีหน้าที่ผลิตบุคลากรให้มีประสิทธิภาพเติบโต เป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพมีการศึกษา
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร
คือถ้าเกิดว่า
เพื่อจะสรุปว่า
คือมันมีปัญหาเรื่องของรายได้ไงพี่แป๊ะ
เอ่อไปไปเป็นนักร้องก็ได้ใช่ไหมที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าอย่างนี้ใช่ไหมรายได้เสริม
คือก็คุณครูท่านถนัดเรื่องการร้องเพลงอ่ะ
ก็น่าจะได้เนาะ
ก็
ก็น่าจะได้
ท่านไปร้องเพลงเพื่อหารายได้อ่ะ
ก็น่าจะได้
เออ
อืม
เพราะมีครูหลายท่านก็ไปประกอบอาชีพอย่างอื่นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมนอกเวลาราชการอ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหม
ก็น่าจะได้
เออ
อืม
ถ้าไปร้องเพลงตอนเวลาที่ต้องไปสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่
อันนั้นผิด
นะอีกเรื่องหนึ่งอืมครับ
เออ อีกเรื่องนึง แต่ทีนี้เนี่ย ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมต้องถูกบีบให้ลาออก
แต่สถาบันเขาบอกไม่ได้บีบนะ
เหรอ
ครูเนี่ยอาจจะลาออกเองด้วยปัญหาสุขภาพแต่ถามว่าเคยเตือนไหมเรื่องการแต่งกายเวลาไปขึ้นเวทีร้องเพลงเคยเตือนเพราะกระทบกับภาพลักษณ์ครู
ครับ
อืม
อืม
ทางสถาบันก็บอกโดยรองผอ
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะ นั่นแหละ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ให้ความสำคัญกับรายได้ของครูแล้วก็ปัญหาหนี้ของครูด้วยนะ เพราะว่า บางทีเนี่ยความจำเป็นในชีวิต ถูกไหมฮะ เอ่อถ้าท่านแบบ
แล้วความสามารถมีทางร้องเพลง
ใช่
ไม่เฉพาะแต่ครูหรอกที่ขาดรายได้อะ
ครับ
นักข่าวเนี่ยก็รายได้ก็ไม่พอเหมือนกัน <laughs>
คืออันเนี้ยเราอยู่ภาคเอกชน <laughs> เราก็ยังแบบ
อืม
พูดได้ไงว่าอ่ะถ้าบริษัทผลประกอบการดีก็ว่าไปผลประกอบการติดลบก็อีกแบบนึงแต่พอเป็นภาคราชการเนี่ยอันเนี้ย
อืม
อืม
ก็อยากให้ความสำคัญเพราะ
คือเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นดราม่าเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องว่าครูทำได้หรือไม่ได้
ใช่ใช่
กับอีกเรื่องหนึ่งเขาไปโยงถึงเรื่อง
รายได้
ตำรวจหญิงด้วยไง
อ๋อโยงไปถึงนู่นเลยเหรอ
โยงไปถึงเรื่องนี้เพราะมันเพิ่งกรุ่นๆอยู่เลยไง
อืม
อ๋อ
ว่าขนาดตำรวจอ่ะตำรวจก็ถือเป็นข้าราชการหรือเปล่า
ใช่
อ่าแต่ว่าก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็เป็นนักร้องเหมือนกันยังได้เลย
ครับ
แล้วก็ไปเอ่อเป็นนางงามก็มีประกวดด้วยแล้วก็แต่งตัวก็มีชุดว่ายน้ำด้วย
อืม
ชุดที่ถ้าคุณครูโดนติงเรื่องชุดอ้าวตำรวจด้วยไหมหรือบางคนก็บอกเอาไม่เกี่ยวก็ทั้งต่างคนต่างทำนอกเวลางานกันทั้งหมดเลยชีวิตส่วนตัวก็ชีวิตส่วนตัวเขาจะใส่อะไรก็เรื่องของเขาสิ
ครับ อืม
แม้กระทั่งตำรวจเองก็ตามนะคะตำรวจหญิงเองก็ตามในชีวิตส่วนตัวเขาจะไปเที่ยวทะเลจะใส่ชุดว่ายน้ำเขาก็ใส่ได้
ครับ
เขาจะไปร้องเพลงเขาจะใส่ชุดอะไรก็ใส่ได้สำคัญที่ว่าเอาเวลางานไปทำหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
เนี่ยนะ